WARP Channel สุนัขส่วนใหญ่มักจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก และเป็นเพื่อนที่แสนดี เพราะพวกมันทั้งฉลาดและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แถมยังเป็นสัตว์ที่มีความร่าเริงสดใส แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสุนัขบนโลกใบนี้จะเป็นอย่างที่คุณคิดเสมอไปนะครับ เพราะยังมีสุนัขบางสายพันธุ์ หรือสุนัขบางตัวที่ทั้งดุร้าย และอันตรายเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะ 10 อันดับสุนัขที่ดุที่สุด ซึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นสุนัขที่อยู่ใกล้ตัวคุณบ้างหรือไม่ ก็ตามกันไปดูเลยครับ เซนต์เบอร์นาร์ด เห็นหน้าตาเชื่องๆของมันแบบนี้ แถมมันยังมีทักษะในการช่วยเหลือผู้คนที่น่ายกย่อง ใครจะไปรู้หรอว่าสุนัขพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดก็มีความดุร้ายเช่นกัน หากสุนัขพันธุ์นี้ขาดการฝึกฝนที่ดีในการผูกมิตรกับคนแปลกหน้ากับสุนัขพันธุ์อื่นๆ และรวมไปถึงลูกสุนัขที่เพิ่งคลอดของพวกมันอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันแสดงความก้าวร้าวจึงควรมีการฝึกฝนทักษะดังกล่าวให้กับพวกมันด้วยนะครับ เซนต์เบอร์นาร์ดเป็นสุนัขสังคม ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้มันมีความสุขมากไปกว่า การร่วมกิจกรรมของครอบครัว ในทางกลับกัน มันจะรู้สึกขัดใจหาว่าถูกทอดทิ้งที่ไม่ยอมให้มันร่วมสนุกด้วย และด้วยขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารของมัน มันจึงเป็นสุนัขที่กินอาหารเยอะมาก บอกได้เลยว่าถ้าใครคิดจะเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้สุดทั้งเรื่องอาหารและความเป็นอยู่ นอนก็ต้องนอนห้องแอร์ กินก็ต้องดี ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาเรื่องไขข้อและเรื่องสุขภาพตามมา รายละเอียดยุบยิบมากมายเต็มไปหมด ส่วนใครที่คิดจะเลี้ยงเจ้าสุนัขพันธุ์นี้ นอกจากคุณจะต้องมีความพิศวาสพวกมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณจะต้องดูด้วยว่าสามารถรับภาระอันใหญ่หลวง และสามารถเลี้ยงพวกมันให้ดีได้หรือไม่ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังนะครับ เกรทเดน นอกจากขนาดตัวที่ใหญ่โตของร่างกายแล้ว เกรทเดนจัดเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่มีความสุภาพ ขี้เล่นและดีกับเด็ก มันจะอารักขาบ้านและเข้าได้ดีกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากโตมาด้วยกัน แต่ก็อาจจะมีบางตัวที่ก้าวร้าวกับสุนัขที่มันไม่รู้จัก หากท่านใดที่ต้องการเลี้ยงเกรทเดนก็คงต้องยอมรับในเงื่อนไขของขนาดของมัน ซึ่งจะเกี่ยวโยงกับเรื่องขนาดของพื้นที่ และการให้อาหารที่มีค่าใช้จ่ายในระดับที่สูงได้ มันมีความอ่อนโยนมาก นั่นจึงทำให้มันเข้ากับเด็กๆได้อย่างดีเยี่ยม ในบางครั้งขนาดตัวที่ใหญ่โตของพวกมันก็มักจะมีปัญหา เกรทเดนมักไม่รู้ตัวว่าพวกมันมีขนาดใหญ่และทรงพลัง เมื่อเทียบกับเด็กตัวเล็กๆแล้วก็ มันสามารถทำให้เด็กล้มได้ทันที ดังนั้นจึงควรคอยดูแลเด็กเล็กๆที่เล่นกับสุนัขตัวใหญ่อย่างเกรทเดน สุนัขที่มาพร้อมกับร่างกายกำยำสูงใหญ่สายพันธุ์นี้ แม้ในอดีต พวกมันเคยเป็นสุนัขที่คนเยอรมันนำไปใช้ในการล่าหมูป่ากับกวางมาก่อน และตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของผู้คนทั่วโลกเรียบร้อยไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม สัญชาตญาณนักล่าที่ยังแอบซ่อนอยู่ในตัวของมัน บวกกับรูปร่างสูงใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเกรทเดนนี่เอง ที่ยังถือว่าเป็นจุดที่อันตรายสำหรับผู้คน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อีกด้วยนะครับ อลาสกันมาลามิว เป็นสุนัขที่มีพลังสูง และถ้าหากพลังของพวกมันไม่ได้ใช้งานในเชิงบวก พวกมันก็อาจจะกลายเป็นสุนัขที่ก้าวร้าวได้ทันที ปกติแล้วสุนัขสายพันธุ์นี้มันจะมีนิสัยที่เคยชินกับการล่าเหยื่อ มีความแข็งแรง รวมถึงมีความสามารถในการลากเลื่อน และสามารถเดินทางในระยะไกลได้อีกด้วยนะครับ พวกมันทนต่อความหนาวจัดได้เป็นอย่างดี แต่ไม่สามารถทนกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดอย่างบ้านเราได้นะครับ ถึงแม้ว่าอลาสกันมาลามิวจะมีนิสัยที่เป็นมิตรกับผู้คน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นมิตรกับสุนัขตัวอื่นๆ โดยเฉพาะเพศเดียวกัน อลาสกันมาลามิวเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการล่าสัตว์ขนาดที่เล็กกว่า เช่นแมว กระรอก รวมไปถึงสัตว์อื่นๆ และมันยังมีนิสัยที่ชอบขุดสวนและพืชอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบออกไปข้างนอก ทำกิจกรรมที่หลากหลาย อาจจะไม่เหมาะที่จะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้ แต่ถ้าคุณกำลังตามหาสุนัขที่มีนิสัยน่ารัก ฉลาด และชอบอยู่ใกล้ชิดคุณ อลาสกันมาลามิวก็สามารถมอบความเพลิดเพลินให้กับชีวิตคุณได้เช่นกันนะครับ Chow Chow สำหรับสายพันธุ์ Chow Chow มันไม่ใช่สุนัขโซเชียล และมันก็ไม่ชอบออกไปข้างนอก เป็นสุนัขที่ชอบอยู่แบบเงียบๆตามลำพัง และอาจมีนิสัยที่แข็งกร้าวกับสุนัขตัวอื่นๆ แต่มีความใส่ใจและปกป้องครอบครัว สายพันธุ์ของมันถือกำเนิดในประเทศจีน ถูกเลี้ยงโดยการให้กินธัญพืช และมีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักตัวมากเกินไป เนื่องจากมันได้รับอาหารที่สมบูรณ์ พวกมันเป็นสุนัขที่ฉลาด รักอิสระและมีความดื้อรั้น ดังนั้นการฝึกฝนพวกมันจึงเป็นเรื่องท้าทาย เพื่อให้พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี จึงจำเป็นต้องมีการขัดเกลาโดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับเด็ก ถึงแม้จะเคยเห็นคนเลี้ยง Chow Chow เอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงคอยเฝ้าบ้านอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสุนัขเชื่องๆที่ไม่มีความอันตรายอะไรเลยอย่างที่คิด เพราะจริงๆแล้ว Chow Chow ก็มีความดุร้ายซ่อนอยู่ในตัวเหมือนกัน หากพวกมันไม่ได้ออกกำลังกาย หรือมีความรู้สึกเบื่อขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะสามารถทำร้ายได้แม้กระทั่งเจ้าของ และอาจมีความรุนแรงยิ่งกว่า เมื่อเจอคนแปลกหน้าที่เข้ามาใกล้ตัวมัน โดเบอร์แมนพินเชอร์ สุนัขที่มีท่าทางดุดัน แข็งแรง และสง่างาม เป็นสุนัขที่รักการผจญภัย จึงทำให้มันมีท่าทางที่ดูกระตือรือร้น ปราดเปรียว และทะนงตัว สำหรับใครที่ต้องการสุนัขที่จงรักภักดี เชื่อฟังเจ้าของ โดเบอร์แมนถือว่าเป็นสุนัขที่ไว้วางใจได้เลยล่ะครับ สุนัขสัญชาติเยอรมันตัวนี้ เป็นสุนัขที่ฉลาดและ active ตลอดเวลา มีความซื่อสัตย์กับเจ้าของ และชอบทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว และด้วยบรรพบุรุษของมันที่เป็นสุนัขผู้พิทักษ์ มันจึงมีนิสัยที่ชอบปกป้องครอบครัวอยู่เสมอ และถ้าเห็นว่าใครจะเข้ามาทำร้ายคนในครอบครัว มันจะสู้แบบไม่ลังเลทันที เป็นสุนัขที่ฝึกง่ายและเรียนรู้ไว ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าโดยธรรมชาติของสายพันธุ์มันจะมีความดื้อรั้นอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดื้อแบบไม่มีเหตุผล ถ้าหากเราหมั่นดูแลเอาใจใส่มันเป็นอย่างดี ไม่ใช้ความรุนแรง โดเบอร์แมนก็จะเชื่อฟังคำสั่งเราเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ เนื่องจากเป็นสุนัขที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ โดเบอร์แมนจึงถูกยกให้เป็นสุดยอดการ์ดของสุนัขคอยระวังภัยให้กับเจ้านาย ในขณะที่บางตัวก็กลายไปเป็นสุนัขข้างกายตำรวจอยู่บ่อยครั้ง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น โดเบอร์แมนก็มีความดุร้ายไม่น้อยเลย โดยเฉพาะกับคนแปลกหน้า สุนัขตัวอื่น หรือสัตว์ต่างสายพันธุ์ Bangkaew สุนัขสัญชาติไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุ มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลก ตามประวัติแล้วมีถิ่นกำเนิดที่วัด Bangkaew จังหวัดพิษณุโลก เป็นสุนัขที่ผสมระหว่างสุนัขพันธุ์ไทยและสุนัขจิ้งจอกที่ในอดีตเคยมีชุกชุมมากในเขตบ้าน Bangkaew เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีความรักเจ้าของ มีความจำและประสาทสัมผัสด้านดมกลิ่นที่ดีมาก มันเป็นสุนัขสายพันธุ์หนึ่งที่คนไทยต้องยกโล่ให้แก่ความดุร้ายของมัน ส่วนใหญ่แล้วคนจะนิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เพราะด้วยนิสัยที่ดุมากของมัน เมื่อไม่พอใจก็จะวิ่งกระโจนเข้ากัดทันที โดยบางครั้งจะไม่แสดงอากัปกิริยาการเห่าเลย และมีให้เห็นบ่อยครั้งที่เจ้าของโดนกัดเสียเอง ถึงแม้ว่ามันจะกระดิกหางอยู่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่กัด ณ ช่วงเวลานั้น วัด Bangkaew เลี้ยงสุนัขไว้ไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัว ส่วนใหญ่ล้วนเป็นสุนัขที่ขึ้นชื่อลือชา และชาวบ้านก็ทราบกันดี ใครเข้ามาในวัดแต่ละครั้ง ต้องตะโกนส่งเสียงแต่ไกลๆ เพื่อให้พระอาจารย์ช่วยดูหมาเอาไว้ก่อน มิฉะนั้นจะถูกหมาไล่กัดเอาได้นั่นเองแหละครับ Siberian Husky ลักษณะของมันจะคล้ายกับอลาสกันมาลามิว พวกมันได้รับการอบรมให้เป็นสุนัขทำงาน และนั่นก็คือเหตุผลที่มันไม่ชอบเข้าสังคม แต่ด้วยแนวทางและการฝึกฝนที่ถูกต้อง จึงสามารถทำให้พวกมันกลายเป็นมิตร และรักสงบขึ้นได้ การเข้าสังคมและการฝึกฝนที่ไม่ดี อาจทำให้พวกมันกลายเป็นสุนัขที่ก้าวร้าวและอันตรายได้ ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูสง่างาม ถือเป็นสุนัขที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณอีกหนึ่งสายพันธุ์ สาเหตุที่หลายคนมองว่าสุนัขพันธุ์นี้ฝึกยาก นั่นไม่ใช่เรื่องของไหวพริบแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะสุนัขสายพันธุ์นี้ไม่ชอบทำตามคำสั่งซะมากกว่า ซึ่งในทางกลับกันฮัสกี้จะชอบทำแต่กิจกรรมที่พวกมันสนใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นหากคุณต้องการฝึกพวกมัน คุณต้องมั่นใจว่าคุณคือจ่าฝูง ต้องอาศัยความสม่ำเสมอและวินัยในการฝึก เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถฝึกเจ้า Siberian Husky ให้ทำตามคำสั่งของคุณได้สำเร็จ นอกจากจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความเฉลียวฉลาด คล่องแคล่วว่องไว และมีความอดทนสูง มันจึงมีประโยชน์อย่างมากกับการเดินทางไกลของคนในอดีตที่อยู่ในแถบเมืองหนาว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นสุนัขที่มีความอันตรายไม่เบา โดยเฉพาะสัตว์ขนาดเล็กที่มักจะตกเป็นเหยื่อของเหล่าฮัสกี้อยู่เสมอ อีกทั้งมันยังเป็นสุดยอดนักทำลายล้าง ในเวลาที่พวกมันรู้สึกเบื่อหน่ายอีกด้วยล่ะครับ เยอรมันเชพเพิร์ด สุนัขสายพันธุ์ที่มีการตอบสนองความเร็วที่ยอดเยี่ยม และชอบอะไรที่ท้าทายหรืออันตรายอย่างมาก พวกมันสามารถสร้างความเสียหายที่ร้ายแรงได้ เป็นสุนัขที่มีธรรมชาติที่ก้าวร้าว โดยต้องมีการฝึกอบรมการเข้าสังคม และความใส่ใจที่เหมาะสม ด้วยวิธีนี้จะทำให้มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านที่ซื่อสัตย์ และมันก็จะรักเจ้าของมากขึ้นอีกด้วยนะครับเป็นสายพันธุ์สุนัขที่มีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเยอรมนี ซึ่งนอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องของความเฉลียวฉลาด ความมั่นใจ มันยังเป็นสุนัขที่มีสัญชาตญาณในการหวาดระแวงภัยสูง แถมยังไร้ซึ่งความกลัวใดๆ จึงทำให้มันกลายเป็นสุนัขคู่ใจของเหล่าตำรวจไปโดยปริยาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หากพวกมันไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนให้เป็นมิตรกับผู้คน และสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบข้าง หรือไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี มันก็จะมีโอกาสที่กลายเป็นสุนัขที่ดุร้าย และอันตรายได้เช่นกัน Rottweiler เป็นสุนัขที่มีนิสัยดุร้ายที่สุดชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่เจ้าของเป็นมือสมัครเล่นที่ไม่มีนิสัยรักสงบและกล้าแสดงออก พวกมันจำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนและการเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง เพื่อหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาที่เป็นอันตราย หนึ่งในสายพันธุ์สุนัขเก่าแก่ที่ถูกนำมาใช้ในการต้อนสัตว์ ขนส่งสินค้า และระวังภัย ซึ่งที่แท้จริงแล้ว สุนัขพันธุ์นี้ก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด แต่เนื่องจากสถิติของการทำร้ายคนหรือสัตว์อื่นๆ ที่ถึงแก่ความตายมีจำนวนที่สูงมาก เมื่อเทียบกับสุนัขสายพันธุ์ต่างๆ ก็เลยส่งผลให้ Rottweiler ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 2 ของสายพันธุ์สุนัขที่ดุที่สุด และยังพบว่าสาเหตุที่ทำให้ Rottweiler เป็นเช่นนี้ ก็สืบเนื่องมาจากการโดนเจ้าของทารุณทำร้าย ไม่ใส่ใจหรือดูแลแบบผิดวิธี จึงส่งผลให้สุนัขสายพันธุ์นี้ มีนิสัยที่ดุร้ายก้าวร้าวอย่างที่หลายๆ คนเห็นนั่นเอง Pitbull สุนัขสายพันธุ์อเมริกัน Pitbull เป็นสายพันธุ์ที่เต็มไปด้วยพละกำลัง และมีความปราดเปรียวเป็นอย่างมาก มีลักษณะรูปร่างที่ค่อนข้างยาวกว่าส่วนสูง มีความแข็งแกร่ง Pitbull เป็นสุนัขสายพันธุ์นักสู้ พวกมันมีกรามและแรงดันที่ทรงพลังมาก เป็นที่รู้กันดีว่ามันไม่มีทางปล่อยง่ายๆ เมื่อมันกำลังกัด ดังนั้น พวกมันควรได้รับการฝึกฝนและการเข้าสังคมตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อันตรายโดยไม่จำเป็น เนื่องจาก Pitbull มีนิสัยที่ก้าวร้าวอยู่แล้วตามธรรมชาติ เพราะเป็นสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้ในการกีฬาต่อสู้ในอดีต จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงกลายเป็นสุนัขที่ดุที่สุดได้ และบวกกับข่าวคราวที่ชี้ให้เห็นถึงความอันตรายของสุนัขพันธุ์นี้แล้ว จึงทำให้บางรัฐในสหรัฐอเมริกา สั่งห้ามไม่ให้นำเข้าสุนัขพันธุ์นี้กันเลยทีเดียว จริง ๆ แล้วมันเป็นสุนัขที่เป็นมิตรกับคนในครอบครัวและรักเด็ก แต่อย่างไรก็ตาม พวกมันมักจะแสดงความก้าวร้าวกับสุนัขตัวอื่นๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรง และมีอำนาจเหนือ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากที่พวกมันต้องมีเจ้าของที่สามารถอบรมหรือฝึกให้มันเชื่อฟังคำสั่งได้นั่นเอง